โอเคครับ
Takamine DSP 015 ครับ Japan ครับ ตัวนี้ปิกอัพเริ่มมีปัญหานะครับ ถอดปิกอัพก็ใช้เครื่องมือถอดนิดหน่อยนะครับ ก่อนซ้ายก่อนแล้วก็มือล้วงเข้าไปนะครับ จะมีเดือย นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งต้องใช้ ไขควงเล็กๆนะครับแทงเข้าไปเพื่อเปิดเดือยออก ถ้างัดขึ้นมาเลยก็ แตกครับปิกอัพจะแตก ครับ ดูสภาพครับสภาพปิกอัพ
DSP 015
นี่ครับ
อันนี้รุ่นท็อปเลยใช่ไหมครับ
ปิกอัพ ตัวท็อปของ Takamine นะครับ
ดูนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ
AD1 นะครับ Acoustic DSP
DSP
สภาพการก็คือ
สาเหตุเพราะว่า
<laughs> ขั้วแบตเตอรี่ครับนี่เลยครับ เปื่อยครับเพราะว่า ไม่ถอดแบตเตอรี่ออก น้ำกรด ของแบตเตอรี่ไหลออกมากัด ขั้ว นะครับ ยังดีนะครับวงจรไม่เป็นไร มีร่องรอยจาก การผ่านศึกสงครามมานิดหน่อยอาจจะเป็น เหล้าเบียร์ <laughs> นะครับหกใส่เดี๋ยวจะทำการ ตัดต่อพันธุกรรมครับจะถอดล้างแล้วก็ ขยับขั้วใหม่
อันนี้นะครับ
นี่ครับรอย
เรียบร้อยนะครับ วงจรนะครับวงจร แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้
โอ้โหเป็นวงจรขั้นเทพครับมี CPU นะครับ มี CPU ด้วย2ตัว มีเม็ดชิป1เทพครับเทพอ๋อ CPU หน้าจออีก1ตัวเป็น3ครับ เทพมากครับเพราะว่ามันมี เอฟเฟกต์ในตัวครับรุ่นนี้
มีตัวนะครับ
ปรับ reverb ได้นะครับ
ดูนะครับ มี reverb
Memory preset ได้
ฟังก์ชัน
ครับมี tuner ในตัว
ตัว
เทพครับเทพ
รุ่นนี้ไม่ใช่ volume ไม่ใช่สไลด์นะครับรุ่นนี้
<laughs> อ่ะโอเคครับ
โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ หาปิกอัพใส่ครับเทพๆต้องรุ่นนี้นะครับ สำหรับคนไหนที่รื้อแล้วนะครับ มีวิธีรื้อนะครับการซ่อมของเรานะครับก็ ใช้ <laughs> อีกอย่างนะครับเนี่ย
โอ้อันนี้เบนซินขาวครับ
สินขาว
แต่ว่าเอามาอยู่ในขวดน้ำยาล้างหัวฉีดเฉยๆครับ
โอเคครับผม
<laughs> แต่คือเบนซินขาวครับ
สินขาว
ใช่ครับผม
สายกีตาร์โปร่งใส Takamine นะครับ ตัวนี้ก็เป็น
เสียกันบ่อย
Takamine นะครับ รุ่น
GD71
นี้นะครับ ปิกอัพรุ่นรองลงมานะครับ
เพิ่งรื้อเสร็จเหมือนกัน
เพิ่งรื้อเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่ากาวจะมีปัญหาใช่ไหมครับ นี่ครับ
ตัดต่อพันธุกรรมเรียบร้อย
Takamine นะครับ กีตาร์เสียงเทพๆนะครับ ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องนำนะครับเด้อ ไซช่วงนี้รีวิวอย่างเดียวครับ บ่ค่อยได้เล่น รีวิวอย่างเดียว